ผมจิตรภณ โตเวโรจน์นะครับ หรือช็อปเปอร์นะครับ
ช็อปเปอร์ยิง3คะแนนโอ้ยช็อปเปอร์ช็อปเปอร์ครับ
ก็เล่นตำแหน่งเป็น shooting guard ของตอนนี้ปัจจุบันก็ยังอยู่สโมสร มโนเวมไพร์บาสเกตบอลคลับอยู่นะครับ
คำถามต่อไปนะช็อปก็คืออยากจะถามช็อปว่า จุดเริ่มต้นของเล่นบาสของช็อปเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็จุดเริ่มต้นที่ผมเล่นบาสเกตบอลนะครับ ก็ตั้งแต่อายุ 12 ปีครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมเล่นกีฬาเทควันโด แล้วก็กีฬาฟุตบอลมาก่อน ใช่ คือช่วงนั้นตอนที่ผมเริ่มที่เล่นเลยคืออายุ 12 ปีตอนป.6 ที่โรงเรียนแสงทองวิทยาจังหวัดสงขลาผมเป็นคนใต้อะไรเงี้ยครับก็จะมีใช่ก็คือวันนั้นตอนนั้นเรื่องเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเย็นวันนั้นตอนเย็นอาจารย์เขา
ใช่เนาะครับ
cancel class พอดีแล้วผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าแม่ไม่มีใครมารับที่บ้านผมก็เลยนั่งเล่น
อืม
ที่ริมสนามบาสเกตบอลเราก็นั่งดูเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วพอไปเล่นเสร็จปุ๊บผมก็ ขอเพื่อนแบบลงไปแบบเอ้ยมันคือกีฬาอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่นก็เดินลงไปก็ไปชู้ตมั่วๆไปชู้ตไม่เป็นอ่ะพี่ก็เหมือนโยนบอลเล่นๆจนแบบมีโค้ชคนหนึ่งชื่อมาสเตอร์ยักษ์ที่คือเขาเป็นโค้ชดูแลบาสเกตบอลที่หาดใหญ่อยู่แล้วครับเขาก็เห็นเราว่าเราเป็นคนแรงเยอะเห็นเราขว้างได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยชู้ตได้ไงแบบตัวแค่นี้แต่มีแบบแรงเยอะอายุ12ปีนะครับ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกผมว่า พรุ่งนี้ถ้าว่างตอนเย็น 4:30 มาเจอกันที่สนามบาสนะเอารองเท้าบาสมันด้วยเดี๋ยวฝึกให้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบงงว่าแบบจะฝึกให้เลยเหรออะไรเงี้ยผมก็กลับไปบอกแม่อะไรเงี้ยว่ามาเนี่ยมีอาจารย์คนนี้เขาอยากให้มาแม่ผมก็เป็นคนสนับสนุนกีฬาบาสเกตคือแบบเขาสนับสนุนเราในการที่แบบเราเล่นกีฬาอยู่แล้วอะไรทุกอย่างครับ เขาบอกก็ไปสิไม่เห็นเสียหายเลยผมก็ไปวันแรกผมก็ไปเล่น ไปก็แก๊กๆงงๆไม่เข้าใจคือแบบแต่เพื่อนแบบเก่งนะแต่เราก็ยังแบบงงๆไม่เข้าใจเราก็พยายามเรียนรู้ไปตั้งแต่การ lay up ขวาซ้ายกระโดดขวาซ้ายกระโดดแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นซ้ายขวากระโดดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แค่นั้นนะครับชูตก็ยังชูตมั่วๆซั่วๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ พอเล่นไปเรื่อยๆซ้อมได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วก็มันก็เริ่มมีความพัฒนาขึ้นมีอะไรขึ้นแล้วก็รายการแรกที่ผมแข่งก็คือบาสกีฬาบาสจังหวัดอายุ12 ปีเลยตอนนั้นเต็มแบบคือรุ่นผมเลย12 ปีผมก็เล่นปุ๊บแล้วผมได้นักกีฬายอดเยี่ยมครั้งแรกในชีวิตเลยแบบไปเล่น
อืม
ได้นักกีฬายอดเยี่ยมเฉยเลยของจังหวัดอะไรเงี้ยเกมกีฬาจังหวัด
<laughs> อืม
พอได้เสร็จเราก็แบบมันก็เหมือนเป็นกำลังใจเรานะว่าเฮ้ย เราก็มาทางนี้เราก็ได้นี่ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นบาสเกตบอลแล้วก็พยายามฝึกฝนแล้วพยายามถามรุ่นพี่ที่แบบอยู่โรงเรียนว่าแบบที่เขาเก่งกว่าเราผมก็แบบคอยนั่งมองคอยนั่งดู ว่ากีฬาบาสเกตบอลที่ถูกต้องอ่ะมันเล่นกันยังไงแล้วเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามศึกษาไปเรื่อยๆอดทนพอเราแบบไม่มีแบบ
อืม
ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่เราผมไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้นะแต่ผมคิดว่าเราก็ใช้พรแสวงในการ
อืม
ฝึกฝนมันอ่ะให้อยากเก่งเราก็ต้องฝึกฝนมันอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับพี่
อ๋อ อืมอืมใช่ใช่
อ่า
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบเชื้อไวรัสระบาดเนี่ย ช็อปมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองยังไงนอกในขณะที่แบบสนามบาสปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามีวิธีการดูแลรักษาร่างกายไว้ให้แบบสมบูรณ์ตลอดเผื่อแบบกลับมาแล้วเราสามารถกลับมาเล่นได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมีวิธีอย่างไรบ้างครับ
อื มอ่า ครับ ก็ อันนี้คือวิธีตัวส่วนตัวผมนะครับก็อย่างแรกคือผมควบคุมคืออาหาร อาหารนี่คือเป็นปัจจัยหลักที่ผมยังควบคุมอยู่ที่แบบว่าผมไม่กินมั่วซั่วไม่กินอะไรที่แบบว่ากลางคืนกินของมันของทอดน้ำโค้กอะไรอย่างเงี้ยผมจะ ไม่แตะเลยนานๆผมจะแตะทีนึงทุกวันนี้ผมก็อย่างแรกคือการนอนหลับพักผ่อนด้วยก็มีสิ่งสำคัญพอทำงานประมาณเลิกประมาณ4 โมง4 โมงครึ่งผมก็จะวิ่ง วิ่งรอบวิ่งรอบที่ทำงานผมก็ผมวิ่งวันละทุกวันนี้ผมก็วิ่งนะครับวิ่งวันละ6 กิโล วิ่งทุกวันวิ่งทุกวันใช่ครับวิ่งวัน6
อืม อ๋อ
กิโลแล้วก็ ผมก็จะตั้งเป้าหมายว่า6 กิโลของผมไม่ให้เกิน30นาทีหรือว่า29นาทีประมาณนี้ครับแล้วก็ พอเล่นเสร็จผมจะเล่น bodyweight อยู่นะเล่น bodyweight เองก็คือวิดพื้นกล้ามท้องก็ผมก็จะมียางยืดอันนึงยางยืดของร้าน thata นี่แหละครับ
ครับครับ
ผมก็เอาไปเล่นด้วยใช่ผมก็เอาติดติดไปด้วยอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราเล่นนะอย่างยางก็จะเล่นเราจะเล่นขาเล่นก้นเล่นอะไรก็ได้ส่วนยาง มันจะเป็นยางแบบ ยาวๆสีดำครับอันนั้นผมก็จะเล่นพวกเล่นหัวไหล่เล่นเล่นหัวไหล่แล้วก็เล่นหลังแขนหน้าแขนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรักษาตรงนั้นไปครับยอมตื่นเช้าหน่อยไปวิ่ง
อืม อืม
ใช่เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนไม่ค่อยตื่นเช้าหรอกครับผมก็จะตื่นประมาณตี 5:40พอประมาณตี 5:50ผมก็เริ่มออกวิ่งแล้วในซอยคอนโดผมอะไรเงี้ยถ้าเราอยากออกกำลังกายเราอย่าไปโทษโควิดว่าเนี่ยโควิดมาแล้วไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เล่นบาสแค่พื้นที่บาสแค่พื้นที่เล็กๆคุณก็สามารถเอาบาสมาเลี้ยงบอลก็ได้ในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมพี่ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ยได้ดูแลตัวเองด้วยประมาณนี้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำครับ
อืม ใช่ อืม อืมก็คือแบบเหมือนประมาณว่าเราต้องมีจุดมุ่งหมายแล้ววินัยในตัวเองเนาะ
ใช่
ใช่พอเราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำตามเป้าหมายของเราในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ เนี่ย
ใช่ประมาณนี้พี่ในสิ่งที่ผมแนะนำได้ครับ
โอเค เยี่ยมเลยอันนี้ดีมากดีสุดๆเลยแหละตอนที่มีรายชื่อติดทีมชาติเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็เตรียมตัวนานแค่ไหนก่อนที่จะไปแข่งเนี่ย
ครับ ก็ ตอนที่มีประกาศรายชื่อตอน Fiba มีตั้งแต่5-6 เดือนที่แล้วใช่ไหมครับก่อนที่จะเกิด เกิดโควิดรอบละลอกสาม
อืม ใช่ใช่
ตอนนั้นก็ดีใจครับเพราะตอนนั้นแบบเราต่อยอดมาตั้งแต่ ไทยแลนด์โอเพ่นเราก็มีผลงานกับ
อืมอืม
UBC แล้วพอมาเล่น TBL เราก็ มีผลงานกับแบรนด์วาสใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นคือช่วงนั้นผมดูแลร่างกายอย่างดีมากถ้าทุกคนเห็นก็คือเห็นในตามโซเชียลที่แบบ
แบนบาสอืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมลงทุกวันผมลงทุกวันเพราะอะไรเพราะผมอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอะไรเงี้ยคนก็เด็กๆเยาวชนก็มาถามผมก็รู้สึกดีใจนะตอนนั้น
ครับ
ผมก็ดูแลตัวเองแล้วปุ๊บพอเรามีผลงานแล้วเรา มีรายชื่อประกาศออกมาผมก็รู้สึกดีใจนะพี่ดีใจมากแบบ เพราะว่ามันเป็นต่อยอดถึงซีเกมเพราะผมอยากติดซีเกมมากที่สุดในชีวิตซึ่งผมไม่เคยมีโอกาสได้ติดไม่เคยมีรายชื่อโอกาสติดเลยถึงต่อให้ผมมีผลงานไงผมก็ไม่เคยอันนี้คือแบบเราทำด้วยตนเองจริงๆอ่ะแบบเราทำให้คนเห็นเลยว่าร่างกายเราฟิตกว่าคนอื่นมากฟิตกว่าแบบผมกล้าวิ่งแข่งกับทุกคนในสนามเลยอ่ะว่าแบบว่าใครแบบวิ่งกับผมผมวิ่งได้เลยผมกล้าวิ่งตอนนั้นนะก็หลัง TBL แค่พี่ก็เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้ผมเล่นแบนวาร์ดอย่างเงี้ย วิ่งไม่เคยหมดไม่เคยคือฝั่งตรงข้ามต้องมาเดินมาถามว่าแบบไม่เหนื่อยบ้างหรออะไรเงี้ยก็ไม่เหนื่อยก็ผมฟิตอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แล้วผลงานก็มีให้เห็นเนาะแบบเราลงตอนวันที่ไปแข่งแบนวาที่ทำได้ล่าสุดนี่ก็สุดยอดมากเลยนะ
พอแบบ
ลูกที่สุดท้าย
ครับ
winning shot <laughs>
<laughs> อะไรพี่ก็พอดีใจเสร็จพองั้นผมก็ต้องเริ่มแล้วผมอย่างแรกคือเราก็ต้องทำร่างกายให้หนักขึ้นพี่เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการใหญ่ผมก็เริ่มอัดเวทหนักขึ้นวิ่งเยอะขึ้นวิ่ง
อ่า
ใช้แรงใช้เขาเรียกอะไรเพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะกว่าเดิมอ่ะผมก็ไปวิ่งให้มันหนักกว่าเดิมเล่นเวทให้มันหนักกว่าเดิมแล้วก็ กินให้มันเยอะกว่าเดิมเพราะว่าร่างกายเราจะได้แบบ มีแรงปะทะอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้แบบพอผมติดปุ๊บแล้วแบบมีโอกาสได้ไปซ้อมประมาณ2อาทิตย์ก่อนบินอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้จับลูกบาสเลยครับ
อืม
ผมก็พยายามไปหาที่เล่นบาสพยายามหาที่แบบเลี้ยงบาสเองอะไรเงี้ยซึ่งพอถึงวันซ้อมอย่างเงี้ยผมก็ไปตั้งใจซ้อมนะผมแบบตั้งเป้าหมายเลยว่าแบบ ผมอยากมีผลงานเพราะว่าอะไรเพราะมันจะได้ต่อยอดไปถึงซีเกมให้ได้เพราะผมตั้งเป้าหมายแล้วว่าผมอยากทำให้มันดีที่สุดผมคิดตอนนั้นนะพี่ผมคิดแค่ว่า ผมซ้อมแต่ละวันนะผมจะซ้อม ให้ทุกอย่างให้มันเต็มที่เพราะว่าผมคิดว่ามันวันนั้นมันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตผมแล้วที่ผมจะได้เล่นบาสเกตบอล อันนี้คือในเวลาเป้าหมายที่ผมซ้อมนะผมจะตั้งตรงนี้ไว้ว่าทำไปเลยทำให้เต็มที่อ่ะอย่างยิงบอลผมก็ยิงไปเลยยิง100ลูก200ลูก300ลูก400ลูก เขาซ้อม6 โมงอย่างเงี้ย4 โมงครึ่ง4 โมงผมมาแล้วผมยิงบอลก่อนใครไม่มาก็ไม่เป็นไรคือเราอยากได้จากตัวเองพี่ ผมความแม่นผมที่ผมได้มาเพราะอะไรเพราะผมจะเกิดจากการฝึกซ้อมผมไม่ได้อยู่ดีเกิดมาแล้วก็แม่นถูกไหมครับเพราะผมก็ไม่เคยได้เป็น shooter แต่นี่คือมันเป็นทางของเราแล้วผมก็ทำให้มันเต็มที่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้กี่ปีผมก็ จัดแบบเหมือนเราตั้งใจแล้วพี่ประมาณนั้นเราตั้งใจที่สุดแล้วแบบเรามีรายชื่อแล้วนะผมก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีไม่ได้แบบไปแบบขี้เล่นแบบ ไปแล้วแบบไปให้เขาด่าอะไรเงี้ยมันผมว่ามันไม่ใช่แต่ทางสนามเราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าเราเล่นเราวิ่งขนาดไหนเราสู้ขนาดไหนถึงแต้มเราจะตามผมว่า ทุกคนสู้หมดนะวันนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ผมก็ดีใจที่แบบมีรายชื่อ
ทุกคนดูอยู่ครับใช่
ใช่ทุกคนเลยแต่เราเอาผมกล้าพูดเลยพี่บอกเราแพ้อย่างเดียวนะเราแพ้เรื่องแรงขนาดผมดูแลตัวเองผมวิ่งทุกวันผมไปแข่งผมยังเหนื่อยเลยผมยังรู้สึกเลยว่าผมเหนื่อย
อืม
ใช่เพราะวันเดทเพราะอะไรเราเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับอืม
ประมาณนั้นครับก็ดีใจพี่ดีใจว่าแบบมันเป็นเกียรติประวัติเราก็ ต่อไปก็เป็นซีเกมครับที่ผมตั้งเป้าหมายไว้
อืม
ใช่ครับ
ก็คือง่ายๆก็คือเราพยายามฝึกซ้อมให้มากกว่าเดิม เนาะแล้วก็แบบไปเป็นตัวแทนทีมชาติก็ทำแบบทำให้เต็มที่ไม่ให้เหมาะสมกับที่เขาได้เลือกเรา
ใช่ ใช่
ครับโอเคไอก่อนที่จะลงแข่งเนี่ย Fiba เนี่ยล่าสุดนะครับรู้สึกกดดันไหมแล้วก็ จัดการความรู้สึกกดดันนี้ยังไง เขาแบบว่าเขาจะไปแข่งบาสเนี่ยแล้วเขารู้สึกกดดันเนี่ยเราจะมีเทคนิคหรืออะไรที่ช่วยคลายความกดดันตรงนี้ลง
อันนี้ ตอนที่ผมไปแข่งใช่ไหมครับผมรู้สึกตื่นเต้นแค่นิดเดียวนะแต่ถามว่าทำไมตื่นเต้นนิดเดียวเพราะว่า
อืม
ตอนที่เราซ้อมกับตอน ที่เราฝึกซ้อมเนี่ยผมว่ามันสำคัญสุดนะถ้าเราฝึกซ้อมดีเราฝึกซ้อมที่ว่าเรา แม่งมาแล้วกล้าแล้วพร้อมเผชิญกับปัญหาพร้อมเผชิญกับคู่แข่งอะไรเงี้ยผมคิดว่าความตื่นเต้นนั้นอ่ะมันจะลดน้อยลงถ้าเราซ้อมน้อยแต่เราแบบ แล้วเราไปแข่งจริงๆอ่ะผมว่าจิตใจเรามันจะแย่
อืม
ถ้าเรายิ่งซ้อมหนัก ยิ่งทุ่มเทกับมันเท่าไหร่ฝึกฝนมันหนักเท่าไหร่ผมว่าเวลาไปแข่งอ่ะเราจะไม่กลัวเลยนะ แต่ถ้าเราซ้อม
เราจะมีความมั่นใจในตัวเองเนาะ
ใช่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ถ้าเราซ้อมหนักแล้วฝึกฝนหนักแล้วแล้วเราไปเรายังกลัว
อืม อืม
อย่างแรกนะ ผมแนะนำนะนั่งสมาธิ
อืม
นั่งสมาธิก่อนไปสนาม พอไปถึงสนามแล้วแบบยังใจเต้นอีกนั่งสมาธิอีก5 นาที2 นาทีนั่งไปเลยนั่ง นั่งหายใจเข้าลึกๆผ่อน พอถึงในสนามแล้วมีโอกาสได้ลงอย่างแรกเวลาถ้าผมตื่นเต้นนะแล้วพอผมได้ลงไปก่อนนะผมได้บาสเกตบอลกับมือนะผมก็จะแบบ หายใจเข้าลึกๆก่อน
อืม
แล้วก็ เอาแล้วผมจะบอกตัวเองว่าลุยถึงเวลาแล้ว ลุยผมก็เล่นเลยประมาณนั้นครับพี่
อืม อืมเป็นเทคนิคที่ดีที่ดี
ก็พยายาม เรา อ่ะผมอาจจะตอบไม่ได้ว่าแต่ละคนจิตใจมันเป็นยังไงซึ่ง มันอยู่ที่ตัวเราว่าเรารู้ว่าเราขาดสิ่งไหนหรือว่าเราตื่นเต้นเรากลัวอะไรขนาดไหนมันอยู่ที่ใจเราอะผมไปตอบใจเขาไม่ได้ว่า
อืม
แต่ผมแค่แนะนำได้ว่าถ้าคุณ ฟุ้งซ่านอยู่ดีคุณแบบโหเครียดแล้วแบบนู่นนั่นให้คุณนั่งสมาธิก่อนไปแข่งขันหรือว่าวันก่อนวันแข่งขันให้คุณนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองทบทวนทุกอย่างทบทวนแผนทบทวนการเล่นของคุณ ทบทวนว่าพรุ่งนี้คุณ จะแข่งแล้วคุณอยากว่าสมมติว่าผมเจอเกาหลีเนี่ยผมก็ เปิดวิดีโอดูก่อนนอน
อืม
ว่าเรารู้ไปแล้วว่าเรา พรุ่งนี้ถ้าเราแข่งกับเขาจริงๆ เราลงไปเราต้องทำอะไรบ้างแล้ว คนนี้ถ้าเราเจอ เขาจะทำยังไงเขาชอบล้วงบอลไหมเขาชอบ steal บอลไหมเขา pass บอลดีไหมเขายิงบอลดีไหมเราต้องอ่านเขาแล้ว
อืม
พอผมนั่งสมาธิผมจะนั่งคิดแล้วคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นี้พอลงไป ก็คือเราได้ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวแล้วว่าเฮ้ยแม่งจะเล่นซ้ายหรือเล่นขวาไม่อยากยิงตอนไหนว่านู่นนี่นั่นถูกไหมพี่
อืม
เราก็คือประมาณแบบให้ดูวิดีโอก่อนไปแข่งแล้วก็เอาไปเลยว่าคนนี้หมายเลข7ชอบยิงเราก็ต้องพยายามชี้ให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้เขายิง
ใช่
เขาชอบข้ามไหมเขาชอบข้ามข้ามถึงห่วงไหมไม่ถึงห่วงเขาชอบสะบัดใช่ไหมข้ามไม่ถึงห่วงเขาชอบสะบัดแล้วก็พยายาม อ่านเขาเรียกว่าอ่านจุดเก่งของเขาว่าเขาเก่งตรงไหนแล้วก็พยายามลบจุดเก่งของเขาตรงนั้นให้ได้ประมาณนั้นครับ
อืม
แนะนำประมาณนี้พี่
ก็ อืมศึกษาคู่แข่งก่อนเนาะแล้วก็
ใช่
พยายามทำจิตใจให้นิ่ง ผ่อนคลายก่อนลงสนามแล้วก็ถ้าเรายิ่งซ้อมมากเรามั่นใจ
ใช่ ใช่
ในฝีมือเราแล้วเนี่ยเราซ้อมมาเนี่ย เราต้องมั่นใจในตัวเองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ ในเกมแข่งขันเนี่ยในที่ล่าสุดใน Fiba นะครับก็คือ ช็อปคิดว่าแมตช์ไหนเนี่ยหนักที่สุด
อืม แมตช์ไหนที่หนักที่สุดผมว่าเป็นเกาหลีครับ ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นประเทศเกาหลีใช่เพราะว่าด้วยที่รูปร่างเขาสูง
เกาหลี อืม อืม
คือ สูงประมาณ2 เมตร 4ตัวอย่างเงี้ยคือพอเขายิงมาอย่างเงี้ยพอเขายิงปุ๊บเขาโถมเข้ามาอีกสี่อีกหนึ่งยิงอีกสี่โถมอีกหนึ่งยิงอีกสี่ตัวโถมเราบล็อกกันนะพี่แบบไม่รู้ดิผมว่าพี่ก็น่าจะดูอยู่พี่ดูเดี๋ยวแบบเราโดนถอดโยนโยนจากหัวหมดต่อให้เรานั่ง
อืม อ่าใช่ใช่ ใช่
นั่ง blocking เอานั่งบนขาอะไรคือทำทุกวิถีทางแล้วพี่เขาก็โดดมาเขาโหนเอาโหนเอาอะไรเงี้ยซึ่งด้วยรูปร่างเราอาจจะเสียเปรียบด้วยครับ
ใช่
ใช่แล้วพอรูปร่างเสียเปรียบปุ๊บไม่อะไรแล้วพละกำลังเราด้วย
อืม
เกาหลีเป็นบาส
เขาเล่นหนักอยู่นะ
แล้ววันนั้นเขาก็แบบใช่แล้วเขาก็แบบ
อืม
เขาก็แก้แผนเรามาด้วยอ่ะผมว่าเขาก็ทำการบ้านมาเพื่อแก้แผนเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เป็นแมตช์ที่หนักเพราะว่าเขามีนักกีฬาที่ใหญ่ทั้งทีมใหญ่ใหญ่แบบการจ่ายก็เตี้ยประมาณผมประมาณเนี้ยพี่คิดดูแล้วน้องเขาแม่งสูงหมดแล้วอ่ะใช่
อืม อืม โอ้เห็นแล้วแบบท้อเลยอ่ะก็คือแบบแต่ว่าก็เห็นทุกๆคนก็สู้นะไม่ได้แบบ
ใช่
ไม่ได้แบบถอดขนาดแต้มห่างก็ยังแบบยังเอากันอยู่อ่ะไม่ได้แบบเล่นแบบสเปะสปะไป
สู้ไม่ได้ไป ใช่ ใช่ไม่ได้เล่นแบบยิงซีซัวยิงอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมพี่เราก็จะพยายามเล่นแบบคุมเกม control ให้แบบแต้มมันน้อยที่สุดอ่ะ
อืม ใช่ใช่ มันเป็นแบบแผนตาม อืม ใช่นี่ขนาดเขาระดับโลกนะเขาก็ยังแบบมาแก้แผนเราเหมือนกันนะเขาก็ยัง
ใช่แต่เราก็แบบ ใช่เขาก็กลัวเราอ่ะพี่
เออเขาก็ต้องกลัวเราก็ต้องคิดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แต่ส่วนแมตช์อินโดผมคิดว่าวันนั้น เราแค่โดนเขายิงเยอะยิง3 คะแนนเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆก็เลยแต้มมันก็เลยห่างไปหน่อยแต่มี quarter สามที่แบบ ผมไล่มาเรื่อยๆไล่ไล่ไล่มาแล้วก็โดนแบบก็ยังโดนเขายิงไปยีกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเกมอินโดยังไม่ค่อยหนักครับแต่ว่า เกาหลีผมว่าหนักสุดแล้วครับหนักหนักหนักจริงๆประมาณนี้ครับพี่
เขา ระดับโลกเนาะอืม
ใช่ระดับโลกแล้วเขาแบบมีตัว big man ตั้งกี่ตัวพี่ใช่แล้วเขาโถมโถมโดดโดดมาก็นะ
อืม ใช่ อืม
เราก็ทำเต็มที่แล้วพี่ผมว่าวันนั้นทุกคนสู้เต็มที่จริงนะผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครเล่นหย่อแหย่หรือว่าแบบ
ครับ ใช่ใช่
ไม่อยากเล่นอะไรเงี้ยไม่เลยพอแบบเราแพ้กลับมาอย่างเงี้ยเราก็ให้กำลังใจกันนะในห้องแต่งตัว ถือว่าแบบเราก็ให้กำลังใจว่าแบบ ไม่ใช่ว่าแบบโทษใครคนนึงหรือว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่เต็มที่ไม่มีผมกล้าพูดได้เลยว่าวันนั้นเราก็ไม่เป็นไรเอาใหม่สู้กันใหม่เราเข้าใจซึ่งกันและกันประมาณนี้ครับ
อืม นี่แหละเป็นเสน่ห์ของกีฬาเล่นที่เป็นทีมเนาะ พอใจในผลงานในแมตช์ไหนบ้าง คิดว่าตัวเองแบบเล่นเล่นเล่นแบบดีมากเลยในแมตช์ไหนที่เจอกับทีมชาติอะไรบ้าง
ก็มันที่ผมคิดว่าดีก็จะเป็น ผมว่าทั้งสองแมตช์นะพี่วันนั้นที่ผมลงไปได้เพราะว่าอย่างแมตช์แรกอย่างเงี้ยผมก็มีอยู่9คะแนน
อืม อืม
9คะแนนแล้วก็มี5 assist อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
อืม
rebound 2ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็1 turnover 1-2 turnover ประมาณนั้นครับก็ผมว่าแล้วก็แมตช์อินโดเงี้ยก็มีแต้มอยู่6แต้ม
อืม
ก็ assist ก็ประมาณ 2-3 ครั้งประมาณนี้ก็เราก็ช่วยทีมได้ระดับหนึ่งใช่แต่แบบอาจจะลงไม่ได้เต็มเยอะเพราะด้วยผมเป็นเพราะว่า เรายิ่งผมไปเล่นกระจายทั้งที่แบบ เราไม่ได้เล่นกระจายพี่เราก็ต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิมทำการบ้านหนักกว่าเพื่อนเพราะผมต้องไป
อืม ใช่ อืม
support อาร์ม
ใช่
ใช่ผมก็ไม่ได้เล่นตำแหน่ง shooter เงี้ยผมอยากยิง ผมก็ไม่ใช่แบบว่าลงไปเล่นกระจายแล้วผมก็แบบเลี้ยงไปยิงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมพี่ผมก็
ใช่ใช่
คือมันก็ต้องห้ามใจตรงที่แบบว่าห้ามยิงนะห้ามยิงอ่ะแล้วก็ทำให้เพื่อนไปก่อนทำให้เพื่อนไปก่อนถ้าแบบถ้าเพื่อนคืนมาแล้วเรามีจังหวะผมก็ใส่แค่นั้นนะครับแต่ ผมว่ารายการนี้ผมไปผมได้บาสแล้วผมได้ยิง3คะแนนนะผมว่ามันก็เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะครับ
อืม
ที่ผมดูเปอร์เซ็นต์ว่าแบบอย่างแมตช์แรกผมยิง4ลง3แมตช์2ผมยิง3ลง2อ่ะพี่
อืม
ประมาณนั้นใช่ผมก็ว่า
อืม
ผลงานผมก็โอเคอยู่ในช่วงระดับหนึ่ง แต่ได้ช่วยทีมไม่ได้มากก็คือแต่แบบ เราก็ได้ทำเต็มที่ว่าแบบเราไม่ได้แบบ ไปเล่นแล้วแบบ ไม่สนใจแบบจะไม่สนใจเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำการบ้านแล้วว่าเล่นการจ่ายมันต้องมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างผมก็พยายามทำการบ้านแล้วก็ปรึกษาอาร์มปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยผมจะถามทุกคนถามพี่คานูที่นู่นนี่นั่นนะผมก็ถามอย่างอาร์ตผมว่าอาร์ตถ้าพี่ผิดตรงไหนแนะนำพี่เลยนะโอมพี่ผิดตรงไหนแนะนำคือผมคุยกับทุกคนว่าแบบ
อืม
เฮ้ยถ้าไม่ผมไม่ดีตรงไหนผมผิดตรงไหนพูดกับผมได้เลยนะให้ผมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้โอเคผมรับฟังเพราะผม
อืม
ไม่ได้เป็นคนที่มีอีโก้ว่าแบบ เฮ้ย กูก็ทีมชาตินะเว้ยกูว่าเล่นบาสเป็นเหมือนกันนะเฮ้ยทำไมต้องมาสอนผมไม่เลยคนอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเลยซึ่งเราต้องแบบคุยกันเราต้องบอกกันได้คุณต้องรับฟังเขาเขาต้องรับฟังคุณถูกไหมพี่ถ้าเรารับฟังเขาก่อนสุดท้ายเขาก็ต้องรับฟังเราแต่ถ้าเขาไม่รับฟังถ้าเขาพูดแล้วเราไม่รับฟังพี่คิดว่าเขาจะรับฟังเราไหมก็ไม่ฟังถูกไหม
อืม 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 ใช่ อืมใช่
ใช่
อืม
ผมว่านี่คือเสน่ห์ของถ้าการเป็นนักกีฬาบาสแล้วแบบคุณต่อให้คุณอายุมากอายุเยอะ ผมว่าอย่าเอาบทบาทของคำว่ารุ่นพี่ไปทับถมรุ่นน้องไม่ไปแบบว่าต้องข่มเหงว่าแบบเฮ้ยมึงรุ่นน้องอยู่นะไม่เลยผมไม่ชอบเลยพวกนี้เพราะว่าอะไรเพราะเราโตมาจากที่แบบว่าบทบาทของตัวสำรองกับตัวจริงมันเป็นกันยังไงแล้วผมเจอรูปแบบรุ่นพี่ที่แบบว่า
อืม
แม่งอีโก้เงี้ยแล้วเราจะเอาอีโก้ตรงนั้นมาปรับใช้อะไรในชีวิตอย่างนี้หรอผมไม่แนะนำผมกล้าพูดเลยว่า
อืม
เก่งให้อ่อมน้อมถ่อมตนให้มากที่สุด แล้วรุ่นพี่จะรักคุณเองประมาณนี้ครับพี่
ใช่ใช่เยี่ยมเลย ยิงแม่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยช็อปมีเทคนิคในการยิงยังไงบ้าง ถ้ายิงแม่นเนี่ยต้องใช้นิ้วหรือใช้ข้อมือแล้วก็ซ้อมเป็นยังไงบ้างซ้อมประจำวันละกี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็เทคนิคการซ้อมยิงของผมนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ การยืนที่ถูกต้องปลายเท้าแล้วก็ สะโพกที่บิดเข้าหาห่วงแล้วก็มือที่ปล่อยบอลผมจะจับลูกบาสประมาณนี้มือที่นิ้วที่ผมปล่อยก็จะเป็น นิ้วชี้กับนิ้วกลางใช่ในการปล่อย
อืม อืม
ใช่ในการ follow ให้บอลไปถึงห่วง แล้วก็เทคนิคในการยิงบอลคือพยายามอย่ายืนเต็มเท้าหรือว่าส้นเท้าพยายามยืนปลายเท้าเพราะว่าอะไรพอเราได้บอลมาปุ๊บเราได้สปริงปลายเท้าชูตเลยนี่คือเทคนิคของผม
อืม
แล้วเวลายิงให้ย่อแล้วเคาะบาสแล้วก็ชูตอย่ายืนแล้วพอถ้าเรามี partner ใช่ไหม เพื่อนส่งบอลมาให้เราแล้วเรายืนรับแล้วเราค่อยย่อมันจะช้าแล้วเราก็จะติดเป็นนิสัย
อืม
แต่เรากลับเอาย่อรอเพื่อนส่งบอลมาให้จับบาสชูตนี่คือฝึก
ยับยกเลย อืม
ใช่จับคือยกเลยผมก็จะฝึกอย่างนี้ทุกวันเพราะว่าให้มันเคยชินให้มันจำน้ำหนัก ที่ผมซ้อมอย่างเงี้ยเอาไปใช้ในสนามแข่งแล้วส่วนเวลาผมยิงบอลผมก็จะยิง2คะแนนผมจะยิงทั้งหมด7จุดมีจุด 180จุด90จุด45แล้วก็จุดตรงกลางใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อย่างเงี้ยคือ7จุด7ซ้ายขวาเลย7จุด
อืม
แล้วก็ผมจะยิง2คะแนนก่อนยิง2คะแนน15ลูกพอ15ลูกเสร็จผมก็ถอยไปหน้าเส้น3คะแนน อยู่หน้าเส้น3คะแนนนะครับผมยิงประมาณ 10ลูกพอ10ลูกเสร็จผมก็จะถอยมาเป็นเส้น10คะแนนเพื่อเส้น3คะแนนอีก
อืม อืม
25ลูกที่ผมยิงอย่างเงี้ย7จุด
อืม
ทุกวันครับใช่
อืม
ก็ยิงคือบาสเกตบอลมันต้องด้วยที่ การยืนที่ถูกต้องและการปล่อยบอลที่ถูกต้องแล้วก็การฝึกซ้อมสม่ำเสมอแล้วก็คุณจะได้จำได้ว่าทิศทางแล้วเวลาปล่อยสมมติว่าคุณยิงลงลูกแรกโป้งเบี้ยวซ้ายฮะคุณก็ต้องดูแล้วว่าทำไมมันถึงเบี้ยวซ้ายมือเหรอไม่ใช่อ่ะสะโพกลองบิดสะโพกนิดนึงบิดสะโพกให้ตรงกับห่วงแล้วก็ปล่อยใหม่ เอายังเบี้ยวขวาแสดงว่าสะโพกคุณไปขวามากเกินก็บิดกลับมา แล้วยิงโป้งเอาไปห่วงหลังแสดงว่าแดง
อืม
ถ้ายิงบอลแล้วไปโดนห่วงหลังผมถือว่าดีนะพี่เพราะว่าถ้าเราปล่อยบอลลูกแรกแล้วบอลมันโดนห่วงข้างหน้าความกังวลของเรามันจะเกิดขึ้นอะไรคือ
อืม
ลูกต่อไปแม่งจะไปหลังห่วงบอกว่าแม่งจะสั้นอีกไหมวะนู่นนี่นั่นถูกแล้วถ้าคุณปล่อยบอลลูกแรกแล้วบอลไปถึงไปโดนหลังห่วง ได้แสดงว่าโอเคแต่ว่าวันนั้นอ่ะคุณแค่ปรับอีกนิดนึงก็คือปรับน้ำหนักให้มันเบาอีกนิดนึงอ่ะ มันก็ผ่านฉลุยแล้วยิ่งคนยิงติดห่วงหน้าตั้งแต่ครั้งแรกนะผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนจะกังวลแล้วเอาลูกต่อไปทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนี้ครับเวลายิงแล้วก็ถ้ายิงแล้วมันลงให้คุณค้างมือเอาไว้ก่อน follow through แล้วคุณก็ ดูจัดสรีระของคุณว่าอ๋อนี่คือสรีระเนี่ยที่เราต้องยิงที่เรายิงลงนะสรีระอย่างนี้นะคุณก็จำสรีระจำความรู้สึกที่คุณยิงไปเมื่อกี้ที่ลงยิงต่อให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องให้1ลูกลง2ลูกลง3ลูกลง4ลูกลง5ลูกลงให้ลงประมาณ5ลูกติดให้ได้ประมาณนี้ครับที่ผมเทคนิคของผมประมาณนี้นะประมาณนี้พี่
ก็คือประมาณว่าจดจำ จับจำท่าที่เรายิงแรกๆเนาะแล้วก็มาปรับร่างกายให้
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
มีคนสนใจที่จะแบบติดตามช็อปเปอร์เนี่ยติดตามได้ช่องทางไหนได้บ้าง ครับ
ครับก็ ตอนนี้ก็ติดตามผมได้ที่จิตรภณช็อปเปอร์ ทาง Facebook นะครับหรือว่า Instagram ผมก็จะเป็น jt.chopper7 นะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็เปิดAcademy ของผมเองซึ่งมันก็ติดโควิดด้วยนะผมก็เข้าใจก็ถ้าโควิดหมดไปหรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นผมก็อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้มาฝึกทักษะกับผมนะครับผมก็ ตั้งใจสอนอยากเปิด Academy มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ผมยังไม่มีเวลาตอนนี้ผมก็พยายามหาเวลาให้ลงตัวตอนนี้คือผมก็ตั้งใจทำ Academy นี้ซึ่งถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจหรือว่าน้องๆเยาวชนคนไหนสนใจที่จะเรียนบาสเกตบอลกับผมผมก็จะตั้งใจสอน ให้มากที่สุดแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ที่ผมมีให้กับน้องๆให้กับผู้ปกครองได้เห็นว่ากีฬาบาสเกตบอลเป็นยังไง และผมก็ อยากให้เขามีการพัฒนาก็มาได้นะครับก็ติดตามเพจผม Shopper Killer Basketball Academy นะครับก็ฝาก เพจผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็สนใจเรียนก็คือมาเรียนครั้งแรกได้เลยมาเรียนครั้งแรกฟรีได้เลยครับเพราะว่าผมให้รู้ประสบการณ์ว่าพี่ช็อปสอนดีนะหรือว่าคุณชอบตรงไหมไม่ชอบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราได้มาแนะนำกันประมาณนี้ครับก็ขอบคุณมากครับก็ฝากติดตามแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาเรียนรู้กันนะครับ
ครับยังไงก็ฝากติดตามเพจ Killer Shopper ด้วยนะครับถ้าแบบน้องๆคนไหน อยู่ในบริเวณแถวกรุงเทพนะครับ หรือใกล้เคียงก็ถ้าอยากเรียนบาสกับ พี่ช็อปเปอร์มือปืน ทีมชาติไทยก็ติดต่อพี่ช็อปไปได้เลยนะครับ